ระบบนำส่งดีทุกคนบางทีคลิปที่ปังเนี่ยไม่ได้เป็นคลิปที่ ไม่ได้เป็นคลิปที่เรารู้สึกว่ามีเนื้อหาสาระอะไรที่มันมากมายเลยคอนเทนต์หนึ่งขึ้นมาเนี่ย เราเองอ่ะหนึ่งคือต้องมีสมาธิด้วยนะ แล้วมันต้องใช้พลังงานแล้วมันต้องใช้ความคิดคือใช้หลายๆอย่างบางทีคิดอย่างเดียวแต่ความรู้สึกมันไม่ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะจะ นำไปนะคะนำไปใช้กับช่องตัวเองเนี่ยก็ยินดีค่ะหลายๆบ้านนะคะครีเอเตอร์มือใหม่แล้วก็มือเก่าอุตส่าห์ทำคลิปซะอย่างดี มันเลยรู้สึกว่าท้อมันเลยรู้สึกว่า เหนื่อยแล้วก็ไม่มีพลัง เป็นค่ะก่อนที่ทุกคนจะผ่านการสร้างราย ทำงานที่ไหนอาศัยความขยันค่ะทุกคน ความขยันเท่านั้นนะคะที่ระบบจะชอบมาก นอกจากไปศึกษากฎระเบียบแล้วนะคะความขยันเนี่ยมายังไม่สามารถสร้างรายได้ได้เนื่องจากว่าคลิปเนี่ยยังมียอดไลค์นะคะไม่ได้เข้าเกณฑ์เผื่อเป็นแรงบันดาลใจเนาะกว่าจะมาถึงวันนี้วันที่สร้างรายได้ได้ทุกคนทำอย่างไรให้ระบบเขานำส่งคลิปเราให้ดี มีไม่กี่อย่างเองค่ะทุกคนเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ มีคลิปอะไรนะคะทุกคนที่ไม่ผิดกฎเนี่ยถ่ายลงไปเลยค่ะทั้งคลิปสั้นหรือคลิปยาว ยิ่งเป็นคลิปที่เป็นต้นฉบับด้วยแล้วเนี่ยยิ่งดีมากๆทำอย่างไรให้ระบบเขานำส่งคลิปเราให้ดี มีไม่กี่อย่างเองค่ะทุกคนเป็นคลิปที่มีคุณภาพแต่ระบบไม่นำส่ง ก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเองท้อนะคะ ยอดวิวก็ไม่ได้ยอดไลค์ก็ไม่มีเราส่งงานครบตามช่องทางของเขาหรือยัง นะคะอย่าเพิ่งไปมองถ้ายังไม่ผ่านการสร้างรายได้ยังไม่ต้องสนใจยอดวิวนะคะทุกคนให้สนใจว่าวันนี้เราทำงานส่งระบบครบเพิ่มการโพสต์เข้าไปอีกเพื่อแสดงศักยภาพของเรานะคะขยันโพสต์เข้าไปเรื่อยๆทุกวันเลยนะคะทุกคนการทำสม่ำเสมอแบบนี้นะคะระบบนะคะจะนำการที่สู่ออกมาเล่าประสบการณ์แบบนี้หลายๆครั้งบ่อยๆครั้งเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นพลังบวกการที่สู่คว้าเงินในอากาศมาได้อะสู่ก็มีกำลังใจส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะจะ นำไปนะคะนำไปใช้กับช่องตัวเองเนี่ยก็ยินดีค่ะหลายๆบ้านนะคะครีเอเตอร์มือใหม่ แล้วก็มือเก่าหมดหรือยัง นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะอันดับแรกเลยคือส่งงานให้ครบอันดับต่อมานะคะทุกคนขยันให้เพิ่มขึ้นจากที่เราส่งงานครบแล้วนะคะพยายามเพิ่มระเบียบนะคะกฎระเบียบที่ระบบเขามีอะไรบ้าง เราก็อย่าไปฝืนกฎเขานะคะทำตามกฎของเขาเลยค่ะ ลำดับต่อมามองว่าวันนี้เราส่งงานได้เท่าไหร่แล้วเราส่งงานไปกี่อย่างแล้วเราส่งงานครบหรือยังส่งให้เราเองเลยค่ะยิ่งเราส่งงานเยอะๆนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะว่าโอ้โหส่งงานออกมาแล้วจะไม่มีคนดูยิ่งเราส่งงานเยอะระบบจ่ายงานเราให้เพื่อนๆคนอื่น การที่สู่ออกมาเล่าประสบการณ์แบบนี้หลายๆครั้งบ่อยๆครั้งเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นพลังบวกการที่สู่คว้าเงินในอากาศมาได้อะสู่ก็มีกำลังใจมีรายได้นะคะแม้จะไม่มากแต่เชื่อว่าถ้าเกิดทุกคนมีรายได้แล้วเนี่ยทุกคนจะมีพลัง ง่ายๆเลยนะคะทุกคนการที่เราจะเข้าใจระบบแล้วให้ระบบนำส่งคลิปของเราได้ดี อันดับแรกเลยนะคะครีเอเตอร์ทุกท่านต้องไปศึกษากฎ ง่ายๆเลยนะคะทุกคนการที่เราจะเข้าใจระบบแล้วให้ระบบนำส่งคลิปของเราได้ดี อันดับแรกเลยนะคะครีเอเตอร์ทุกท่านต้องไปศึกษากฎได้ทุกคนผ่านจุดนี้มาเหมือนกันหมดทีนี้ คลิปนะคะทุกคนต่อให้เราทำดีขนาดไหนถ้าระบบไม่นำส่งคลิปไม่ปังยังไงเพื่อนก็ไม่เห็นค่ะทุกคน ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็อยากจะนำประสบการณ์ดีๆของตัวเองเนี่ยอยากให้เพื่อนๆที่เปิดโหมดมืออาชีพเป็นครีเอเตอร์ด้วยกันเนี่ยได้เข้ามาคว้าเงินในอากาศได้เหมือนกันอยากให้ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็อยากจะนำประสบการณ์ดีๆของตัวเองเนี่ยอยากให้เพื่อนๆที่เปิดโหมดมืออาชีพเป็นครีเอเตอร์ด้วยกันเนี่ยได้เข้ามาคว้าเงินในอากาศได้เหมือนกันอยากให้นะคะสู่มาเป็นแรงบันดาลใจให้นะคะมาคว้าเงินในอากาศด้วยกันนะคะแล้วก็ขอให้ก้าวเข้าสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จด้วยกันนะคะใครมีรายได้แล้วก็ขอให้ปังๆยิ่งๆขึ้นยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้เนื่องจากว่าคลิปเนี่ยยังมียอดไลค์นะคะไม่ได้เข้าเกณฑ์เผื่อเป็นแรงบันดาลใจเนาะกว่าจะมาถึงวันนี้วันที่สร้างรายได้ได้ทุกคนทำอย่างไรให้ระบบเขานำส่งคลิปเราให้ดี มีไม่กี่อย่างเองค่ะทุกคนส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะจะ นำไปนะคะนำไปใช้กับช่องตัวเองเนี่ยก็ยินดีค่ะหลายๆบ้านนะคะครีเอเตอร์มือใหม่แล้วก็มือเก่าเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ มีคลิปอะไรนะคะทุกคนที่ไม่ผิดกฎเนี่ยถ่ายลงไปเลยค่ะทั้งคลิปสั้นหรือคลิปยาว ยิ่งเป็นคลิปที่เป็นต้นฉบับด้วยแล้วเนี่ยยิ่งดีมากๆไปเป็นพลังใจให้ทุกท่านทุกบ้านค่ะสู้ๆนะคะ เปิดโหมดมืออาชีพมานะคะบางท่านเนี่ยเปิดมาเป็นปี2ปีแล้วก็ยังไม่ได้เครื่องมือส่วนบางบ้านได้เครื่องมือมาแล้วแต่ก็ยังอุตส่าห์ทำคลิปซะอย่างดี มันเลยรู้สึกว่าท้อมันเลยรู้สึกว่า เหนื่อยแล้วก็ไม่มีพลัง เป็นค่ะก่อนที่ทุกคนจะผ่านการสร้างราย ทำงานที่ไหนอาศัยความขยันค่ะทุกคน ความขยันเท่านั้นนะคะที่ระบบจะชอบมาก นอกจากไปศึกษากฎระเบียบแล้วนะคะความขยันเนี่ยมาคอนเทนต์หนึ่งขึ้นมาเนี่ย เราเองอ่ะหนึ่งคือต้องมีสมาธิด้วยนะ แล้วมันต้องใช้พลังงานแล้วมันต้องใช้ความคิดคือใช้หลายๆอย่างบางทีคิดอย่างเดียวแต่ความรู้สึกมันไม่หมดหรือยัง นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะอันดับแรกเลยคือส่งงานให้ครบอันดับต่อมานะคะทุกคนขยันให้เพิ่มขึ้นจากที่เราส่งงานครบแล้วนะคะพยายามเพิ่มสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะสุก็มาพูดคุยนะคะแล้วก็มา แบ่งปันประสบการณ์กันนะคะทุกคนถ้าเรา ศึกษาให้ดีๆนะคะแล้วก็เข้าใจระบบเนี่ย เราจะมีความสุขกับการเป็นครีเอเตอร์มีความสุขกับการทำคอนเทนต์มากเพราะว่าทำแบบไหนก็มีรายได้ยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้เนื่องจากว่าคลิปเนี่ยยังมียอดไลค์นะคะไม่ได้เข้าเกณฑ์เผื่อเป็นแรงบันดาลใจเนาะกว่าจะมาถึงวันนี้วันที่สร้างรายได้ได้ทุกคน การที่สู่ออกมาเล่าประสบการณ์แบบนี้หลายๆครั้งบ่อยๆครั้งเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นพลังบวกการที่สู่คว้าเงินในอากาศมาได้อะสู่ก็มีกำลังใจแต่ก็ได้ค่ะทุกคนแล้วก็ได้มา หลายเดือนแล้วนะคะทุกคนหลายๆบ้านนะคะทำคอนเทนต์ดีมาก แล้วก็ ทำอย่างไรให้ระบบเขานำส่งคลิปเราให้ดี มีไม่กี่อย่างเองค่ะทุกคนได้ทุกคนผ่านจุดนี้มาเหมือนกันหมด ทีนี้ คลิปนะคะทุกคนต่อให้เราทำดีขนาดไหนถ้าระบบไม่นำส่งคลิปไม่ปังยังไงเพื่อนก็ไม่เห็นค่ะทุกคน ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะ จะ นำไปนะคะนำไปใช้กับช่องตัวเองเนี่ยก็ยินดีค่ะ หลายๆบ้านนะคะครีเอเตอร์มือใหม่ แล้วก็มือเก่าแต่ก็ได้ค่ะทุกคนแล้วก็ได้มา หลายเดือนแล้วนะคะทุกคนหลายๆบ้านนะคะทำคอนเทนต์ดีมาก แล้วก็ มองว่าวันนี้เราส่งงานได้เท่าไหร่แล้ว เราส่งงานไปกี่อย่างแล้ว เราส่งงานครบหรือยัง สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะสุก็มาพูดคุยนะคะ แล้วก็มา แบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ ทุกคนไปเป็นพลังใจให้ทุกท่านทุกบ้านค่ะ สู้ๆนะคะ ไปเป็นพลังใจให้ทุกท่านทุกบ้านค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน แต่ระบบเปิดค่าการมองเห็นดี นั่นก็คือความขยันค่ะทุกคน อุตส่าห์ทำคลิปซะอย่างดี มันเลยรู้สึกว่าท้อ มันเลยรู้สึกว่า เหนื่อย แล้วก็ไม่มีพลัง เป็นค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะผ่านการสร้างรายได้ทุกคน แต่ระบบเปิดค่าการมองเห็นดี นั่นก็คือความขยันค่ะทุกคน การที่สู่ออกมาเล่าประสบการณ์แบบนี้หลาย ๆ ครั้ง บ่อย ๆ ครั้ง เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นพลังบวก การที่สู่คว้าเงินในอากาศมาได้อะสู่ก็มีกำลังใจยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เนื่องจากว่าคลิปเนี่ยยังมียอดไลค์นะคะ ไม่ได้เข้าเกณฑ์เผื่อเป็นแรงบันดาลใจเนาะกว่าจะมาถึงวันนี้ วันที่สร้างรายได้ได้ทุกคนนะคะทุกคน แต่ระบบเปิดค่าการมองเห็นดี นั่นก็คือความขยันค่ะทุกคน ทำงานที่ไหนอาศัยความขยันค่ะทุกคน ความขยันเท่านั้นนะคะ ที่ระบบจะชอบมาก นอกจากไปศึกษากฎระเบียบแล้วนะคะ ความขยันเนี่ยมาพลังใจมากๆในการทำงานเส้นทางสายนี้ เพื่อนๆหลายบ้านบอกว่าไม่รู้จะไปหาคอนเทนต์ที่ไหน บางทีสู่คิดคอนเทนต์ไม่ออกเหมือนกันนะคะ ทุกคนมันมีเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราจะทำคอนหมดหรือยัง นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อันดับแรกเลยคือส่งงานให้ครบ อันดับต่อมานะคะ ทุกคนขยันให้เพิ่มขึ้น จากที่เราส่งงานครบแล้วนะคะ พยายามเพิ่มใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็อยากจะนำประสบการณ์ดีๆของตัวเองเนี่ยอยากให้เพื่อนๆที่เปิดโหมดมืออาชีพเป็นครีเอเตอร์ด้วยกันเนี่ยได้เข้ามาคว้าเงินในอากาศได้เหมือนกัน อยากให้ ระบบนำส่งดีทุกคนบางทีคลิปที่ปังเนี่ยไม่ได้เป็นคลิปที่ ไม่ได้เป็นคลิปที่เรารู้สึกว่ามีเนื้อหาสาระอะไรที่มันมากมายเลยส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะ จะ นำไปนะคะนำไปใช้กับช่องตัวเองเนี่ยก็ยินดีค่ะ หลายๆบ้านนะคะครีเอเตอร์มือใหม่ แล้วก็มือเก่าทำอย่างไรให้ระบบเขานำส่งคลิปเราให้ดี มีไม่กี่อย่างเองค่ะทุกคนแต่ก็ได้ค่ะทุกคนแล้วก็ได้มา หลายเดือนแล้วนะคะทุกคนหลายๆบ้านนะคะทำคอนเทนต์ดีมาก แล้วก็ส่งให้เราเองเลยค่ะ ยิ่งเราส่งงานเยอะๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะว่าโอ้โหส่งงานออกมาแล้วจะไม่มีคนดู ยิ่งเราส่งงานเยอะ ระบบจ่ายงานเราให้เพื่อนๆคนอื่น ทำงานที่ไหนอาศัยความขยันค่ะทุกคน ความขยันเท่านั้นนะคะ ที่ระบบจะชอบมาก นอกจากไปศึกษากฎระเบียบแล้วนะคะ ความขยันเนี่ยมาครั้งเนี่ยใน1วันเนี่ยเราลงคลิปไปเนี่ย บางคลิปก็ไม่ได้ปังนะคะ ทุกคน บางคลิปนะคะ ระบบก็ไม่ได้นำส่งดี ยอดวิวก็มีนิดเดียว แต่อย่าไปมองจุดนั้น ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคน การที่เราจะเข้าใจระบบ แล้วให้ระบบนำส่งคลิปของเราได้ดี อันดับแรกเลยนะคะครีเอเตอร์ทุกท่านต้องไปศึกษากฎมองว่าวันนี้เราส่งงานได้เท่าไหร่แล้ว เราส่งงานไปกี่อย่างแล้ว เราส่งงานครบหรือยัง เปิดโหมดมืออาชีพมานะคะ บางท่านเนี่ยเปิดมาเป็นปี 2 ปีแล้ว ก็ยังไม่ได้เครื่องมือ ส่วนบางบ้านได้เครื่องมือมาแล้ว แต่ก็ยังถ้าเรา ศึกษาให้ดีๆนะคะ แล้วก็เข้าใจระบบเนี่ย เราจะมีความสุขกับการเป็นครีเอเตอร์มีความสุขกับการทำคอนเทนต์มาก เพราะว่าทำแบบไหนก็มีรายได้ ระบบนำส่งดีทุกคนบางทีคลิปที่ปังเนี่ยไม่ได้เป็นคลิปที่ ไม่ได้เป็นคลิปที่เรารู้สึกว่ามีเนื้อ